กุมภวาปีเมืองน้ำตาล อุทยานวานร ดอนแก้วพุทธสถาน หนองหานสายธารแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์หนึ่ง หมู่หนึ่ง บ้านปะโค ตำบลปะโค ถนนมิตรภาพ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สาม สาม เก้า เจ็ด สี่ สี่ บนพื้นที่จำนวน ยี่สิบสาม ไร่ สองงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา มีอาคารประกอบการจัดการเรียนการสอนดังนี้ อาคารสำนักงานและหอประชุมจำนวนหนึ่งหลัง อาคารเรียนและปฏิบัติการ สี่ ชั้นขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร จำนวนหนึ่งหลัง อาคารโรงฝึกงานขนาด สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร จำนวนสองหลัง อาคารปฏิบัติการ สี่ ชั้น ขนาด สี่พัน ตารางเมตร จำนวนหนึ่งหลัง อาคารศูนย์วิทยาบริการ จำนวนหนึ่งหลัง อาคารเรียนและปฏิบัติการ สี่ ชั้น ขนาด สามพัน ตารางเมตร จำนวนหนึ่งหลัง อาคารโรงอาหาร จำนวนหนึ่งหลัง อาคารโดมอเนกประสงค์ จำนวนหนึ่งหลัง คณะผู้บริหารจำนวน ห้า ท่านประกอบด้วย นายชินภัทรก้อนคำ ผู้อำนวยการวิทยาลัย นายพรชัยบุปผามาลา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายรัตศักดิ์สมบัติ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางอริยาอรุณศิวกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางวาสนาสำราญจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา บุคลากรสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง คนประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน ห้า คน ข้าราชการครูสายผู้สอนจำนวน สิบแปด คน พนักงานราชการจำนวน แปด คน ครูพิเศษสอนจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ลูกจ้างประจำจำนวน สี่ คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน ยี่สิบห้า คน นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ระดับปวช จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก คน ระดับปวส จำนวน หกร้อยหกสิบแปด คน การจัดการเรียนการสอนในระดับปวช และระดับปวส มีจำนวน สิบ แผนกวิชาดังนี้ แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาการบัญชี แผนกวิชาการตลาด แผนกวิชาภาษาต่างประเทศ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ได้วางแนวทางการจัดการเรียนการสอนภายใต้ปรัชญาที่ว่า ฝีมือดี มีคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา วิทยาลัยได้ดำเนินงานอย่างมีวิสัยทัศน์ เพื่อการบริหารสู่ความสำเร็จ ภายใต้วิสัยทัศน์ว่า ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา สู่ความเป็นเลิศ ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี มุ่งมั่นพัฒนา สร้างความเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำสังคมพัฒนา สร้างความก้าวหน้าในอาชีพ สร้างคน สร้างงาน สร้างประสบการณ์ ปลูกฝังความดีให้กับเยาวชน เราชาววิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี ขอรับประกันผลงานที่บรรจงสร้างสรรค์อย่างมีคุณภาพ